ลากไปลงดู
ถ่ายเห็นจักเตะ กินให้เห็นจักตัวเด้อ
มาอ้างหน้าแคบแด้ปลาหลุดเอ้ย แคบมันรอเบิ้งดูเฮีย
ส่ง นี่นี่ ขยิงเนี่ย
อืม ปลาหลุดมันจะรีบเลยนี่
ดึงจูดเลยบ่
ปลาหลุดมันจะรีบเลย มันมายิกยิกยักยักยิ่งเฮีย
กินก็กินเลิกจังเด้อปลารด ดึงแหงง่ายก็บ่ได้เอาติ <laughs> ปากซีกเลย
กินมาตัวมันด้วยปากแหลมๆ
ตัวใหญ่ๆเด้อ
อืม เจ้าจริงเลยสูง
บ่
เป็นสูงนี่เลย
มัน มันกินเป็นเวลา
กินละอีปลา กินแล้วก็กินโดนเด้อกินเป็นทีๆแล้วก็งีบไปละเงียบซ้อนๆ
แต่
ยิกยิกยักยัก
เอ๊ะปลาค่อนคือสิหลายเนาะคันน้ำแห้ง น้ำนี่นะ เอาเหยื่ออันหยังเนี่ย
ที่เดือน
สี่สี่เดือน สิมาเข็นหน้าบ้านท่านคือกันนั่น ออกไปเมื่อไหร่ก็จวบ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 อยู่นะ
<laughs>
<laughs> ฮั่นตีตัวปลา <laughs>
เอ
นี่แหละตัวป้ลา
ย นั่นแหละ
ตัวบักใหญ่
เสียงดังๆอ่ะตัวซ้ำนี่เนี่ย
พุดปัดพุดปัดพุดปัดเนี่ย
บางทีก็จวบ
เออจวบ
นี่นะนี่นะ
วันนั้นนะตะวิก็จวบจวบจวบซ้ำนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย เออ
อนาคตอีกไกลเลยเนี่ย <laughs> ย่างไปบนทางอ่ะจวบ
นักไหมเนี่ย นี่นะซ้ำนี่นะ
<laughs> โอ้ <laughs> ได้ยินเป็นตาปวดจังอะ
ยังสิบหกสิบเจ็ดหลังเอง
โอ้ย มันเงียบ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 อีกนะ กันเนี่ย
แต่ดาบอกไงว่าเนี่ยนะเขาต้องมีเนี่ยเต็มท้องผาง
ลากเข้าฟังนี่ปูเหรอวะ
มาขอกันแต่ว่าใส่ที่ได้หายากอีกใจ มันจะแก่ หลายมือเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย หาไว้จะโดนอะไร เออ
ไม่กินข้าว
ทุกวันจะลงแต่ออกมาไม่ได้กิน
มันปลาลักเดียวอย่างนะมันไผ่ไอ้ไผ่น้ำมันท่านก็
น้ำมันปุ้น
อืมปลายัง
ต้องเป็นปลาหลดแน่นอนเลย
โอ้ปลาหดหรือขี้แง่ก็พอไฟขึ้นวะ
จะเป็นปลาหลด มันจะซื้อเบ็ดมันได้เท่านี้ มันยังใส่ให้ดูเลย เนาะนี่แหละ ตัวละห้าบาทไปซื้อ
นี่ได้มาเนี่ย โอ้จะแบ่งซื้อเบ็ดเขาอะ
อืม
ตัวมันหรือไง
ตัวมัน โอ้ มันไม่ได้ไปตลาดมันเสียไปเรื่องตัวยา
บอกให้หาเรียนมาไหมผมจะผมจะสำเร็จให้นะมีมีอยู่นะ
โอ้ไปหาที่ไหนเจ้าของไปแต่เช้าเมื่อกี้ได้มาโอ้ขุดยากจังนะเขาขุดให้หรอกเนี่ย
นะ เอาผ้าปิดแผลเป็นเล็ดเบ็ดแม่ไหม
ให้มันให้ไปได้ครับ
ให้แล้ว
เป้าสองทีตัวนึง ทำแผลแค่นี้ไม่ได้กินหรอก บอกสองทีมีจัดได้ของเราครับผมบอกเลย
แม่มีกระถาอีกอ่ะ
นุ่มละ
งั้นปูก็หนีบแย่เลยบ่ ปูนี่ละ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 เลยบ่
ยังมาทำไมวะรักเราอยู่ บ้านที่มันนะ
ปลาน่ะวะ เป็นปลาอย่างนั้นน่ะ
มันจะเป็นปลาหลดดิ ปลาหลดเนี่ยยังเป็นปลาหลด
อย่างเจ็บดิแทงให้นะ
เร็วๆปากกระยิงเกาะเอาไปเกาะ ที่หน้าไว้ก็วางแล้วปล่อยมันมับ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 มันเด้งมันเด้งเอา เกี้ยวมันดึงให้เด้งปากกระยิงยังติดอยู่เลยมันไปเกาะที่หน้า
อยากมาแย่มั้ง
เอออยากมาน่ะ โอ้ย
ทำทำทำแค่นี้พักผ่อนที่ไหน ปวด
ที่วันนั้นนะโหคอยไปยืนฟังเนาะ มันจะว่าไปที
อยู่ไหน
ห่างมันอะ
นะก็บอกกับผมเห็นมันไหลรอบปลาอยู่ตรงนั้นนะ
เอาไปเอามาแขวนมาสิบหลังโอ้ตัวทำนี่เนี่ยเล็กกว่านี้ก็โคมเลย
ต้องหัวประมือนี่นะค่ะ
มัน
เสียงปะปะ
ป่า
มันได้น้ำผมบอก
ปะปะ
น้ำน้ำอะไรเข้าไปแล้วมันตื้นน้ำมันเข้าไปข้างหน้านะ
เออ
เพราะว่าเหลี่ยมนี้ก็อยู่ดิ
นะ
เหลี่ยมนี้อยู่นะ
งูเรียนอยู่ตรงนั้นแล้วก็อยู่ในส่วน
เออนี่อยู่
ซ้ำซ้ำขาปุ้ย
เออ น้าแดงน้าออดเห็นกันนะ
แต่ถ้าใกล้เป็นโตขนาดได้
โอ้
น้าเองน้าแดงน้าออดเห็นกันนะ
ผม ผมผมเหยียบผมเหยียบเครื่องโตมันนะดีสบู่มันก็ต้นอ่ะ
<laughs>
ว้าว
มันบ่ตอดดอกมันสิกัดงูเหลี่ยมนี่
เหลี่ยมนี้มันมีพิษเดี๋ยวนี้
บ่มีพิษมันก็อีฮักเฮา
แต่ว่าถ้าว่าถ้าจงอางกับภรรยาเลยจงอางตอดเอามันเราเลี้ยงเลย
โอ้จะไปเห็นแล้วมดเนี่ยนะ
โอ้โห ผมพยายามใช้กล้องผมเห็นนะ
โอ้โห
เอ้าปลานี่มันคือเป็นคือใช้ไว้คือหุ้มไว้แต่ว่าซองสีดำอย่างอย่าง
มันจะไปกินชาเจ้า
อย่างหุ้ยก็เอาหาคัน
โอ้ยมันก็เลี้ยงแต่สัตว์เลยล่ะ จากว่าไก่อีจากว่านกยุงนกอันหยัง มันก็เข้าไปแนว เอามากินเด้อ คนที่ตกน้ำที่มาจี คือว่ามากินแต่เที่ยง
ทั้งปูปลาขาวอะไร
ปูมันบ่รีบเลย
อะไรแมงดาโอ้สารพัด โดนโดนยำ
วางไว้เยอะเลยที่นี่
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เบ็ดบ่มี
จะมาทางยังวะ ย้อนกันยายมันค่อยหมด
แม่มันยกขึ้นมาที่มันเก่งไปเลยอะ
ได้เร็วใช่ละเหรอ
เอาเอาเอา
มาคุณนี่เด้อ อันนี้อะไรใส่ไม่ใส่แดง
อืม
อยากจะได้
อืม
ว้า มันยังเป็นน้อยอะ
เนี่ย
มันจะหลุดไปซะแล้วเนี่ยมันบ่ซึ่งบ่ตั้งบ่
เออนั่นก่อน ดูข้างบนหน่อยเวลายกเบ็ดขึ้นมาก็
มีบ่ยับนะ
ยิงเข้ามาในป่าเลย
เออ
เนี่ยท้องนะ
เอาคำเดียวได้ป่ะเนาะ
เด็กกระโดดเนี่ย
เอาคำเดียวก่อน
เด็กท้องเด็กกระโดดตรงนี้ป่ะนะมันห่วง
อะไร
ของ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าวโอ้ยตัวใหญ่แท้เหรอ
อะไรอะโยกไปใส่เองด้วยนะ
โอ้
ตัวกำนี้อีก
โยกไปใส่เองด้วยไม่เห็นน้ำ
มีมีบุญได้เห็นแต่ปลาขะแยงนี่แล้วเนี่ย
ใหญ่จังเนาะ ตัวใหญ่จัง
มันกระโดดท้องนี่ที่เอาใหญ่แต่แต่ใหญ่ก็ไปท้องนี่
ละเป็นส่วนไหนเนาะตัวปลาก็ได้ แค่เบิ้งด้วยอันใดใหญ่กว่ากัน
อันนี้พอดีเนี่ยเรากิน นี่แหละเนี่ยกับรุ่นนี้อะไรเนี่ยติดกระโดดอยู่เนี่ยรุ่นนี้อะไรเนี่ย
อืม
เอาติดกระโดดอยู่เนี่ย
เรื่องหน้าแกะมาเพื่อได้เดี๋ยว แกะมาเพื่อแม่ได้
แม่ไปรักของค่อยมาเบิดแต่กลัวค่อยโอ้ขัดจัง ลอยเอามาเบิดเลย บ่ให้บ่ให้มันเป็นแกะออกมา
อย่างไอ้ที่ อย่างเก่าๆนะ
ขัดไร โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงเกาะมึงกูเนี่ยใครมาปราบก่อน
มันเป็นเบ็ดพลังตัวเนาะ เนาะเป็นทรงเบ็ดพลังนะเนาะ
นี่นะตากินทั้งบรูดอ้าอ้าอ้า
เขาเอิ้นเบ็ดพลังเป็นทรงทรงเบ็ดพลังกว้างๆออกไป กำลังกำลัง ป่านี้ก็กินจะดูดี โตก็จังว่า
เออเอ้ย อืมได้ อีกหน่อยก็ได้หั่นแล้วเนี่ยเอาเจ้าเลยนะ
อืม
ลองไปทองกันเบื้องรถนะ
ป่ามื้อนี้มันบ่กินเนาะ
โอ้เกาะมือเจ็บจังนะมันเลย้
โอ เขาท่าดีจังเลย
คมนี่นะเบ็ด
เออเป็นเบ็ดฝรั่งนี่
เกาะมือบ่มีเกาะมือบ่ออกหรอกคันบ่ดีบ่ได้คมจัง เกาะเกาะเจ็บจัง ถ้ามาปูขึ้นมารถนะขอให้มันกินเถอะ
อะไรละ
กิน กินไปละ
มาตรงนี้ละ
ดึงไปเถอะ
ให้เกาะลงมือเด้อขัดน้ำก็คมจังนะ เจ็บจังใคร
กินน้อยกับตาดีนะไม่ได้ ตาบดีนี่ไม่ได้กินมันได้กินน้อยเบ็ดเบ็ดมัน
ว่าถ้ากับนี้มีแบบว่าตะเกีย อันนี้อันอันนี้อะไรใส่ไม่กันอยู่พวกนี้ใส่ไม่พร้อมหนู
อืม
อันอุปกรณ์เตรียมหมดนะ ครบเซ็ตนะ เนื้อตะกัวตะเกียบพร้อมหมดอย่างนี้ อัน
อืม
อันอันขาดไปได้ยัง
อืม
ขึ้นในระยะยายยายตอนรอ
อืม
เอาแค่อาจจะเป็นปูนะมันเห็นนะทรงมันคือกระปูเลย รอรอรออะไรปูปลานะรอ
มันจะกินปลาเนี้ย
ลองมึงมองเป็ดไหมเราว่าเป็ดไหมกับเป็ด
เอ๊ะป่าป่าเขาน้อยเสียฟังจังอะเนาะ
อืม
โอ้เขาเล่าแค่นี้นะ
ความขึ้น โอ้แม่ตัวนี้ตัวน้อยจังหาเนี่ยไม่จัง หาเนี่ยมัน ก็หยดให้เขาทาน คือเกาะตัว
เอาเอา
ติดตัวนั้นเลย
แล้วอีกตัวไหมหนู กินละมันตอดไหมล่ะ
ก็อยู่บางครั้ง
ตอดอยู่บางครั้งมันไม่ติดตัว
ตอดอยู่บางครั้งติ
ทำไมอ่ะไม่ติด เดี๋ยวมันพักยกก่อน
บ้านเจ้าติ
มันพักยกก่อนมันก็ติด
วันอาทิตย์เดียว
อาทิตย์แม่เขาไปมาเราไม่ต้องอย่างเราเขา นั่นแล้วเขาก็เลยมา
ไก่มาว่า แสดงว่ามาน้ำ
นั่น
นี่นะ บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ปานนั้นนะบอกแค่
ปากขยิง
ยันในรถอยู่ครับอันนี้ยันรถอยู่
เนอะ
ขันแยงมันต้องนำ
ใส่รีบมามัดตรงนี้น้องไหมไหม
รีบเนาะ
เนี่ย
รีบ
รีบนี่ปลดรถครับมาเตะ
มันหลวงแม่
ไม่แต่ไม่เลย
บอกเลยแต่มันเขาที่ตรงนี้มันเป็นก้อนเนี่ยที่มา ที่ตรงนี้นะ มีตรงนี้ เรามีงานมาติดปะ ถุงมาพร้อมใส่รีบมาพร้อม
เอ๊ะขยิงกันแท้บ่ล่ะ
ไม่หลุดครับผมไม่หลุด
มานมาน เบ็ดไม้สลองเบ็ดไม้
ลองเบ็ดไหมอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
มาแล้วแต่ทหารเลี้ยวบรุษ
เอ๊ะคนคนเฮ็ดแท้ คนเฮ็ดมัน เอาฮีเหรอ
มามาเด้อปลาหลุดมาเด้อกินเบ็ดไหมมึงด้วย
มามากันเดี๋ยวดูตรง เพราะว่า ไม่ไม่เป็นแบบอยู่มือจุ๊บ
อ๋อนี่ขย่งอีกนี่นะ
โอ้เราไม่ได้ที่พี่ที่เราก็ยัง
<laughs>
เจ้าของให้เราเองนะ มันไม่เป็นน้ำเบ็ดมันกินบ่ดี
กินบ่ดีมันก็เลยรูดว่าติ
มันโตน้อย เออ มันกินดีเองบ่ละระวังนะดึงเอาดึงเอาเห็นปะ มันก็มีแน่นะ เออ มันไปเกี่ยวกับเป็ดบักน่ะ
มันยังกินบ่คักเทีย ถ้ามันกินคักๆแล้วมันก็บ่หลุดดอกพอได้เอามีดปาดออกว่ะ
อืมตอนนี้เราวะ เห็นไหมอ่ะเอาลากเสียอ่ะ
โอ้
โอ้ยเออโอ้
ยเข้ามา มันเกาะไม่โอ้
โอ
ย่ามไปแล้วย่าม
ย
้
ย่ามไปแล้วเม
มันมันมัน
ย่ามย่ามไปแล้วบาท
สิแลนไปลงสิแลนไปลงลงลงไปคุบนิดนึง
ย่ามไปแล้วหวานอยู่แล้วเบ็ดมายังมันกันไปมัดไว้มาดอกปลากินนะไอ้ขึ้นต้นมันจะไปไหน เอามันมาจุด
โอ้ขึ้นมาสูงกว่าท่านลงไปคุบดอกนะ
เนี่ยมันมันมันเกาะอันตาพร้อมก็มันอีเกาะหน้าเพราะมันก็เลยไม่ค่อย
เนี่ย นั่นแหละ
อยู่ดีเนาะ
มันดึงเข้าไปง่ายดิ
เออมันดึงเข้าไปเนี่ย
มันยังอย่างตัวนี้ บุกน้อยตัวนี้ครับไม่ใช่
เอาไหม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 
โอ้บานแท้อะ
มันมัน
โอ้เป็นนำคนเฮ็ดแท้ๆเนาะ
คนเฮ็ดเขาทาเว้ย
มื้อหน้าสิบ่ได้เอามาให้เฮ็ดให้ติ
ผมไม่อยากได้เบ็ดเขาตีแบบนี้น่ะ
<laughs>
อยากได้เบ็ดเขาก็บ้าแล้ว
เอาละบัดนี้เนี่ยอืมบ่ให้พลาดแล้วมึงทีนี้ เอาขึ้นจนได้ละตกลงไปเอาไหมเอาไหมเอาไหม เอารอบไหม
<laughs>
เดี๋ยวมันก็มากินอีก
เอาต่อแต่ ดึงแต่อันหั่นก่อนนะ เป็นน้ำดวงเบ็ดน้ำที่ฮะ
ปลาเลาะแต่ฟังสิ เนาะ
ครับ
ปลาเลาะแต่ฟังว่า มาเป็นซุมจะมุ้ยแท้ อยู่บ้านไม่ใช่ได้มาเห็นคู่คู่เห็นคนเลยนะ
ดีกินดี กินดี
ห่มดีแล้วก็ปลากินดี
ได้เบ็ดได้เบ็ด มันต้องเบ็ดว่าอย่างนั้นประมาณหัวบางแก
เออ โอ้เสียดายบ่เกาะขี้หน้าเนาะ
เกาะที่เนี่ย
สิได้ดึงขึ้นมาเบิ่งงามๆเลย
เกาะที่เนี่ยมันเลยลูก ทำกินไหมเด้อ
ว่าคันคันดึงแต่ทีแรกคือสิบ่เกาะดอกถ้านี่มันเข้าไปป้าหญ้าแล้วดิ
มันเข้ามาในป่าเนี่ย มันลักเข้าป่าเนี่ย
ตอน ตอนมันดึงทีแรกนะ ถ้าดึงขึ้นตอนนั้นก็คือสิบ่ติดดอก
หนูแบบเนี้ย
มันย่างกันลงเบ็ดนี่ก็ยังไม่ได้มันย่างกับมันตัวนี้
คนตาดีกับคนตาบ่ดีมันว่าเด้อเด็กน้อยตาดีอะ
นี่แต่ไม่ได้
ผู้เฒ่านี่ตาบ่ใส่เห็นหุ่งเด้อ
ขนาด
ขนาดใส่เงี้ยยังได้ใส่แว่นเลยเห็นบ่เนี่ย
ขนาดฟันก็ยังฟันเป็นขนาดฟันเบ็ดก็เป็นกันบริวางเลยล่ะมัดเบ็ดคันบ่ฟันก้อนปลากินกระลุด ใส่ไว้นะใส่ไว้นะใส่ไว้บ่เสียคันมาติดเดี๋ยวก็เสียอีก
คนละเรื่องนี่นะ
เดี๋ยวน้อยเดียว
เม็ดเม็ดนึง
มีมันก็บ่ดีมัด
น้องเห็นปะ
อันนี้